สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรดแปรดครับ เอา เริ่มภารกิจวิ่งดินมาใส่แล้วครับตอนนี้ อยู่กับ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม แล้วก็ พี ซี สองร้อย รุ่นแปดนะครับ ตอนนี้สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ มีกล้องหลังครับ ส่วน เอส เอ็ม ไม่มีกล้องหลังครับตัวนี้จะเป็นรุ่นรถเวอร์ชั่นนะครับ สองค่ายครับปะทะกันครับ เอส เอ็ม รุ่นสิบโคมัสุรุ่นแปดครับ โอ้โหสีนี่คนละเรื่องครับ สีคนละเรื่องเลย ดินสวยมากเลยครับเป็นงาน ใส่ดินนะครับใส่ดินหน้า ข้างหน้าหินใหญ่ข้างล่างนี้เต็มไปด้วยหินใหญ่แล้วก็ มีกรงเหล็กด้วยนะครับมีกรงเหล็กนะ แล้วก็จะใส่ดินลงไปให้มัน slope ลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ให้น้ำนี่ไหลเซาะดินไปได้เอ้ยไหลเซาะหินไปได้น้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่สองทีมงานครับ ฝั่งทางโน้นทีมงานธนบุรีครับ ส่วนฝั่งทางนี้ ก็ทีมงานโทรหนึ่งฝั่งทางนี้ครับ อ๋อ โอ้ ดินติดกระบะครับ คันนี้ไม่ใช่ทีมงานโทรหนึ่งครับ คันนี้ เป็นทีมงานมิมล้อเหล็กครับ นี่ครับ
รถรอรถรอบ้านกรวด
เขาในเวลา เวลาเจอรถเขาเขาจะบอกรถเขาเนี่ยรอที่สุดแล้ว ไม่มีรถใครที่รอเกินหน้าเกินตาเขาได้ครับ แล้วเวลาใส่ดินนี่ เวลาใส่ดินนี่เขาจะบอกว่าทำไมรถคันนี้ใส่เยอะจังเลยคันอื่นใส่น้อย ประมาณนี้เลยครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะบอกแซกว่า มอไซค์ดินนะกระบะมันติดอยู่ ทำไมมันติดกระบะผม
ดินนี้ก็ดินแดงดีมากเลยครับ วันนี้จะเร่งให้เสร็จภายในวันนี้เลยต้องเอาให้จบนะครับ ค่ำยังไงก็ต้องเอาให้เสร็จครับ จบวันนี้เลย ยังไงวันนี้ต้องจบนะครับ
ยังไงก็จบครับจบแน่นอน
น่าจะได้เปิดไฟวิ่งกันเลยครับ
ทางนู้นมาดูต่ งานกันมา
ฝั่งทางนู้นก็ ฝั่งนู้นจะวิ่งง่ายกว่านะครับทางจะวิ่งดีกว่าวิ่งสบายกว่า ก็แบ่งกันวิ่งครับแยกกันวิ่งครับ เป็นงานเร่งด่วน เพราะว่า ถ้ามาวิ่งแบบ ทีมงานเดียวไม่ทันนะครับ มันจะช้าครับเสียเวลา โอ้โห โหมาสุ ปะทะโกเบโก้ คันนี้ถ้าทำสีเหลืองผมว่าสวยนะ โกเบะ เอา คันนี้เพิ่งเห็นมาครับ โอ้ดินสวยมากเลย ดินแดงสวยมากเลย เอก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  โอ้ โห ขาดไหม
อาจารย์
โอ้ เหม็นเลยอ่ะ เหม็นคาดเลยครับ ดินยังสวยเลยครับดินแดงสวยดีมากเลยอะ
เอาไปขายสักร้อยเที่ยวได้ไหม
อะไรนะพี่
เอาไปขายสักร้อยเที่ยวได้
อะไรนะ
ขายข้างนอกสักร้อยเที่ยว
โอ้ยพี่นี่อะไรก็จะเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยเนาะ ฮะ
ไอ้ดินมันสวย
ดินมันสวยป่ะ
เราติดคุกด้วยกันไหม
ฮะ
ติดคุกด้วยกันไหม
โอ้ไม่เอาหรอกครับ
ตัว
สวยมากเลยเนาะ
หาที่ขุดไม่มีแล้วเด้อแบบนี้
โอ้หายากแล้ว
เอ้าเสร็จนิด
เอ้า
ง่ายๆไปทางนู้นเลยเนี่ย
โอ้
สายนี่
เสนิท
เออ
โอ้เสนิทนี่
ตรงไหนง่ายนี่ไปทางนู้นเลยคนเนี้ยฉลาด
ใช่ไหม โอ
ผมจะช่วยกันฝั่งนี้ไง
้ เสียนิดนี่ไม่ได้แล้ว
รู้ว่าฝั่งนี้วิ่งยากไง
ไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องให้พี่มิมจัดการแล้วเย็นนี้ ต้องคุยกันหน่อย นะพี่ ต้องคุยกันหน่อยเนาะ
ต้องคุยต้องคุยครับ
โอ้อะไรนี่ทีมงานไหนนี่
เราเดี๋ยวเย็นนี้เรียกเดี๋ยวเย็นนี้เรียกประชุม
ทีมงานไหนนี่
โอ้
ทีมงานพี่ป่ะ โอ้ โหเขามาดักปลาแล้ว นู่น เขามาช้อนปลาแล้ว ได้ไหม
เพิ่งถาม
อ๋อเพิ่งมาป่ะ
เดี๋ยวมา เออเพิ่งมา
โอ้ย แจ๋ว
เริ่ม
ดูครับสังเกตดูว่าพอใส่ดินไปแล้วน้ำเริ่มไหลช้าเลยเนาะ นั่นน่ะ
จะไปอุดรู
มันจะไหลเข้ามาอุดรูใช่ไหม อ๋ออืม
ช่องว่างระหว่าง
แจ๋วเลยครับ โอ้ มิม
ครับ
ถ้าได้รถใหม่แบบนี้สุดยอดเลยเนาะ
โอ้ จอดอยู่บ้านอย่างเดียวไม่นอนมองไม่ต้องทำงาน
บอ
ครับ
โอ้
ภูมิใจไง
ภูมิใจป่ะ
ครับ
ไม่อยากคิดไม่อยากคิดเลยเนาะรถใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าไปลากไปช่วยรถเกี่ยวหรือว่าไปช่วยรถแมคโครด้วยกันแล้วจมอ่ะ
ต้องทำงานจอด โอ้
สงสารเนาะเสียดายเนาะ
ใช่กลางคืนครับนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลยเนาะ จริงนะ รถใหม่ขนาดเนี้ย
มันไม่ได้จมแล้วเอาขึ้นโดยที่มันไม่พังไม่เสียหายเด้
ครับใช่
การรถจมอ่ะมันต้องมีความเสียหายเกิดขึ้น
อืม
ไม่นิดไม่มากก็น้อยอ่ะ
ครับ มิมดูสังเกตดูสายกระบอกบนโคมสุ บอกบนนะ
ครับ
เล็กทั้งสองเนาะ นั่นน่ะ กระบอกอาร์มอ่ะบอกบนอ่ะดูโกเบเด้อ อย่างใหญ่เลยเห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
ฮะ
ไอ้
สายข้อกระบอกอ่ะ
ฝั่งฝั่งใหญ่นี่เป็นสายไหลกลับ
ตัวบนอ่ะ เฮ้ยอันใหญ่นี่สายยิงเลยเด้ครับเห็นไหมอยู่ตรงตูดน่ะ
สายยิงบ่ ไอ้ตัวเล็กไหลกลับ
โน่นไหลกลับอยู่ข้างหน้านู่น
อ๋อไอ้ตัวเล็ก
ครับ
แต่สายมันจะใหญ่กว่านี่
อ่าใหญ่กว่าคันนั้นใหญ่กว่าโคมัสุ อ๋อติดแล้ว เรียบร้อย ตรงนั้นน่าจะน่วมอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ขึ้นได้อยู่ดีล่ะ
โอ้
โอ้ เอกลักษณ์กันเลยครับเสียงโกเบ พี่
ครับ
น้ำหยุดไหลแล้ว
หายแล้ว
<laughs> โอ้
ผมดูปลาด้วยมีปลาด้วย ปลา
น้ำหยุดไหลเลยครับ โอ้แน่นอนแท้
โอ้ยลงมา ให้แกออก
สุดจัดไปเลยครับ
ให้ของแกออก
ได้ผลได้ผล
มีปลาด้วย
ไหนปลา
อ้าวหันมาคุยกันแป๊บเดียว หันไปมองน้ำหยุดไหลแล้ว
อ่า
เรียบร้อยแล้วครับบล็อกอยู่แล้ว ประสบความสำเร็จแล้วครับ โอ้มันให้ถอยลงมาข้างล่างเลย
ดินนี่งามจริงๆเลยครับ สวยมากเลยดูอ่ะ โอ้ เหมือนจะมีหินมาด้วย เสร็จอยู่วันนี้เย็นพอดีก็เสร็จแล้วเนาะ พอไปดิ่งเนาะ เย็นก็เสร็จแล้วนี่ ต้องมีใครมาดูก่อนไหมนี่ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ พอเลย อันนี้ถ่ายรูปส่งอย่างเดียวเลย โอ้ยมันยังไหลลงไปอีกเนี่ยนะ
เอามาตัดเอาผ้าได้ไหม เนี่ยผ้าตัดเอาไปเย็บทำเสื้อฮะ
อ๋อ เอาไปทำเต็นท์ได้เลยนี่
โอ้มันดูดน้ำดียิ่งกว่าเรา
ฮะ
ดูดน้ำ
มันดูดบ่
โอ้ย
ดึงไม่ขึ้นเลย ดึงไม่ขึ้นเลย
เอาดินมาจากที่เดียวกันเลยไหม
ที่เดียวกัน ขุดอยู่ที่เดียวกันเลย เสียงเงียบดีเนาะ โคมาสุ อันนั้นหกสูบหรือสี่สูบอะ โคมาสุอะโคมาสุอะ
ไม่รู้เลยไม่เคยเห็นเลย ผมซูบอ่ะ
หกบ่
เอ๊ะรู้อีก
โอ้ ต้มบ่ ต้ม เอานายต้มอ่ะ ฝากกุญแจให้จานชูด้วย วิ่งให้เสร็จเลยเด้อ
เดี๋ยววันนี้นะ
เออ วิ่งให้เสร็จเลยอ่ะ
นี่ของพี่ชู
แจเทเลอร์ จากนี้ไปเย็นน่าจะเสร็จครับ แต่ดินก็หายไหลลงไป slope ไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม